สวัสดีครับ ผมบ่าวเท่ห์นะครับ มื้อนี้ก็ มาปลูกเห็ดเฟืองในลังโฟมนะครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับ มื้อแรกที่บ่าวเท่ห์ปลูกกะหว่านเชื้อ หว่านเชื้อเห็ดอิหยังเรียบร้อยแล้วครับหว่านเชื้อเห็ดหว่านปุ๋ยหว่าน หยังแล้วเหลือแต่คลุมไว้ อีกจักประมาณสามมื้อครับค่อยได้ตัดจะได้ตัดตีนนะครับ เอามา มันตัวอย่างครับ ถ่ายถ่ายพี่น้องขึ้นมานะครับถ่าย อ่า ครับอ่ะมันใกล้ใกล้ใกล้ อ่านี่ครับนี่คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างบ่าวเท่ห์กำลังทดลองนะครับ ถ้าออกดีออกหมาน ได้มันหมานได้เยอะๆบ่าวเท่ห์ก็ บ่แพงวิชานะครับ สามารถเอาไปแนะนำ ไปลอกเลียนแบบให้ได้นะครับ อ่ะ อ่ะหันมาหาบ่าวเท่ห์ อ่า อันนี้ก็คือเป็นตัวทดลองนะครับ ถ้ามันซุ่มเย็นคือว่ามันออกผลดีนะครับ บ่าวเท่ห์จะเพิ่มอีกร้อยกลังโฟมนะครับ อ่าพอดี